สวัสดีครับผู้ชมครับช่วงนี้ TrueVisions Now ขอเสนอการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลไทยลีก1นะครับ เราไปกันที่พิชยาสเตเดียมครับโดยเกมที่หนองบัวพิชยาเล่นกับเมืองทองนะครับในส่วนการบรรยายคุณผู้ชมอยู่กับคุณประวีณพุทธสุรโรจน์และกับผมธิริศบรรนองสาครับ เกมเริ่มครับเป็นฝั่งของหนองบัวพิชยานะครับเป็นฝ่ายลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับในชุดสีชมพูดำนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับเฟลิโซข้ามจะให้กับคณะยังเก็บได้ครับเมืองทองเตียซองโดเปิดบอลฉลับ เอ้าแล้วจังหวะเคลียร์ไปดีโอ้โหเกือบโดนนะครับเมื่อจังหวะสื่อสารกันไม่ดีระหว่างกิติคุณกับแผงเกมรับของเจ้าถิ่นนะครับ มีคณะวิ่งไล่บีครับกิติคุณ เบิร์นออกมา แล้วตรงนี้ปั๊มแล้วได้บอลครับเดนิสยัดมาเสาแรกโอ้โหได้ยิงตรงนี้ว่ายิงยากครับจังหวะดีดของคณะคำยกครับ
เกือบจะโดนลงโทษเหมือนกัน ตรงนี้ครับที่พยายามจะเคลียร์แล้วโดนดักเอาไว้ได้นะครับ ก่อนที่บอลจะเปิดมาทางเสาแรกเนี่ยแต่ว่าคาคณะ tap in ลูกนี้นี่บอลมันหลุดกรอบไปนะครับ คือบังคับต้อง พยายามจะบังคับยิงเข้าเหลี่ยมขวานะครับ
รอตัวเติมอยู่กอราโดเจอจิ้มโดยสาพรยังเก็บได้ครับหนองบัวให้มาชาวินเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ จะ ยิงแบบเอาทางนะครับแต่บอลมันเช็ดเสาออกไปครับ
โอ้ถือเป็นโอกาสที่ได้ลุ้นของหนองบัวเลยนะจากบอลที่รับมาตรงนี้แล้วมีโอกาสยิงด้วยซ้ายครับกิติพงษ์เนี่ยไปไม่ถึงแล้วนะครับแต่ว่าบอลเนี่ยหลุดเสาไปอย่างน่าเสียดายเลย
คอนราโดขยับมารับบอล คอนราโดไขว้ให้ไม่ได้ครับ อีกชุดหนึ่งของหนองบัวเปิดโค้งมามีลูกใหญ่ของมาคัสครับได้ขึ้นลูกนี้ ว่า เชี้เป็นเตะมุมครับ
สูงใหญ่ของมาคัสในการขึ้นโขกและบอลสุดท้ายไปโดนทริสซองโดออกนะครับ
พามาครับ ออกซ้ายสถาพรแดงสี โอ้เดนิสพลิกได้ยิงขวาลูกนี้โอ้โห ว่ากลับตัวยิงลูกนี้ของเดนิสบุสยาครับกิติคุณปัดทิ้งออกไป
ได้ดูอีกครั้งหนึ่งครับจากบอลที่ ตัดมาจากทางฝั่งซ้ายครับจับหนึ่งจังหวะแล้วพลิกยิงตรงนี้นะครับโอ้โหเกือบจะเสียบคานเอาครับแต่ว่า กิติคุณก็ยังยืนตำแหน่งได้ดีก่อนที่จะปัดออกหลังไปได้แบบบุดบิด
เดนิสบุสยาเดนิสออกซ้ายสถาพรอีกทีหนึ่ง เดนิส ปั่นที่เดิมโอ้คราวนี้คานครับโอ้โห สองทีครับยังไม่ได้ครับเดนิสบุสยาน่าจะปัดแล้วก็คานต่อด้วยครับ
เรียกว่าแทบจะมุมเดิมเลยครับ เนี่ยปั่นเข้าเหลี่ยมขวาแต่โอ้โห บอลไปชนคานเหลี่ยมบนแล้วก็กระดอนหลุดออกไปครับดูจากมุมนี้โอ้โดนมือครับ
ลากจีเขาใส่ครับเฟเลซิโอสับหลอกโยกเข้าขวาแล้วซัดบอลลูกนี้ติดบล็อกยังมีพิชาครับ พิชาหักมาขาคณะจิ้มมาเฟเลซิโอยิงลูกนี้ เห็นตัวบล็อกมาก็เลย พยายามยิงประคองเพื่อให้มันหนีบล็อกนะครับ
สวยทีเดียวนะเมืองทองเพียงแต่ว่าพอจังหวะจะจบของบราวน์เนี่ยก็ต้องชมเกมรับของ หนองบัวที่ยังตามมาขวางไว้ได้ทันนะครับ
กรวิทย์กระโดดออกซ้ายมาครับ แล้วลองซองใกล้ครับ ดูท่าจะติดใจแล้วล่ะ
และระยะเนี่ยใกล้เคียงกับที่เคยยิงได้เลย <laughs> โอ้โห บอลพุ่งดีนะ
ธีรพงศ์ พาหนีมาครับธีรพงศ์ยังหนีมาได้ธีรพงศ์พลชมธีรพงศ์เปิดมาเอ้ามาคัสคนเดียวได้โขกโอ้โหข้ามคานครับ โอ้โหจังๆชุดแรกของหนองบัว
เนี่ยบอลที่พลิกหนีมาได้สวยเลยครับธีรพงศ์แต่เนี่ยครับอาจจะเหลื่อมจากคู่เซนเตอร์ของเมืองทองมาเล็กน้อยนะครับ
บอลโค้งมาเสาไกลโขกชงเข้าในเอ้าแล้วได้ยิงโดยเฟลิเป้ครับแถวสอง อีกทีนึงโอ้โหบอลปลิ้นหลุดกรอบ
กะจะมาใส่ผิดเหลี่ยมไปเยอะเนี่ยจากเตะมุมที่ชุลมุนกันตรงในกรอบนะครับวิลเลียมมงมาจังหวะแรกแล้วหลุดมาถึงเฟลิเป้ยิงไปโดนบล็อกนะครับแล้วหลุดในจังหวะสุดท้ายเนี่ยก็
เดนิสพาลุยขึ้นมา เดนิสขอที่เดิมคราวนี้หนสามว่าบอลโด่งหลุดกรอบโอ้โห บอลโค้งลึกมาได้โขกโอ้โหกวาดลุ้นของเฟลิเป้นะครับว่าแต่ว่าไม่ผ่านมือกิติพงศ์
โอ้โหหม่งตรงกรอบด้วยนะครับเพียงแต่ว่าบอลมันไม่ได้ เนี่ยบอลที่เปิดมาตรงนี้แล้วได้โขกถึงบอลก่อนซิโซโก้นะครับ
ผู้สินให้เป็นตั้งเตะขึ้นมาของเมืองทองครับแล้วก็จบ 45 นาทีแรกนะครับหนองบัวพิชญเสมอกับเมืองทองอยู่ 0-0 ครับ เปิดเตะมุมบอลโค้งมาครับได้ขึ้นของมาคัสครับ
จากไปมุมที่เปิดมาเนี่ยครับแล้วโฉบมาหม่งทางเสาแรก
คริสตองเปิดโด่งๆมาเอาโขกชงเข้าในครับ ธีรพงษ์ย่อเย้ยได้ยิงลูกนี้หักโอ้โหติดเซฟกิติคุณครับแต่ว่าผู้สินให้สัญญาณแล้วว่าจังหวะเล่นอันตรายนะครับเป็นเมืองทองฟาวครับ พอเปลี่ยนเอาสตราลงมาสถาพรออกแล้วเนี่ยก็ เพื่อให้ยืนเป็นหลังสามนะครับทางเมืองทองดูโรบักไข่มาคาคณะเราแล้วดูได้จริงโดยธีรพลย่อเย้ยครับโอ้โหติดบล็อก
ครับ
เดนิสพุสยาเดนิสเปิดย้อนกลับมาได้โขก ว่าขึ้นของโรบักบอลตรงตัว
ลูกนี้ได้เทคขึ้นมงเหนือกว่านะครับแต่ว่าไปตรงตัวของกิตติคุณ
จังหวะคนละช่องกับโรบักนะครับเอาละครับดูโอกาสน้องบัวคอลาโดให้เข้ากลางมา ลองส่องไกลครับไม่ตรงกรอบครับ ซัดไกล ของ วีรยุทธศรีวิชัยครับคริสตองโด เปิดบอลฉลับ เอาบอลเสยมาด้านไกลครับเอาบอลลงเสามุมแคบยัดตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห บอลเป็นใจแล้วครับ
โอ้จังหวะครอสมาจากขวาแล้วฉลับเข้ามาถึงในกรอบตรงนี้แต่มงผิดเหลี่ยมนะเฟลิเป้มาเข้าทางแต่ว่ายัดตรงนี้ไปเข้าข้างหน้าต่างอย่างน่าเสียดายเลยครับสเตรา โอ้เคลียร์มาไม่ดีครับเฟลิเป้เกือบโดนลงโทษนะครับ
อยากให้ที่อีซ่าครับเอาปั๊มกันตรงนี้ ยังเก็บได้ครับ จากกริดออกขวาอีซ่าจี้เข้าใส่สับหลอกสับไปขวาแล้วเปิดไปเสาไกลชาร์จลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหวโรคอนลาโด ทีเด็ดจริงๆครับของหนองบัวพิชญา 1-0 ครับเมืองทองขึ้นทางหนองบัวพิชญาขึ้นนำครับ
จากบอลยาวที่ฝากมาตรงนี้ครับซิโซโก้เนี่ยหม่งสกัดไปแล้ว บอลเนี่ยโดนตัดได้แถวกลางสนามครับ ก่อนที่จะฝากมาให้กับอีซ่าทางฝั่งขวาครับลากจี้ไปถึงในกรอบเขตโทษก่อนที่จะ แต่งเข้าขวาเปิดยัดมาทางเสาไกลให้กับคอนดาโดครับที่โฉบมาคนเดียวเลยนะครับคือแนวรับของเมืองทองก็ พยายามจะเช็คไลน์แต่ก็ไม่ทันระวังการเคลื่อนที่ของคอนดาโดนะครับ กลายว่าคอนดาโดหลุดมาจากตรงนี้แล้วก็สไลด์เข้าไปแต่ VR เช็คครับโอ้โห ในมุมนี้เห็นว่าคัคณะเนี่ยเหมือนเกี่ยวบอลถึงก่อนชวินนะครับ เท้าขวาของ คัคณะถึงก่อนที่ขาของชวินเนี่ยจะ มาเกี่ยวโดนขาของคัคณะอีกทีหนึ่งตรงนี้เนี่ยแหละครับที่ มันอาจจะเปลี่ยนให้เมืองทองไม่ได้ประตูนะครับ แต่ว่า ยังยืนยันครับ เป็นฟาวล์นะครับ โอ้โห 0-0 ครับหนองบัวไม่ได้ประตูนะครับคอนราโด พลาดไปครับ
แต่ลูกเตะมุมนะครับเปิดมาเสาแรกเจอโขกทิ้งมาได้อีซ่า คอนราโดพลิกแล้วให้ ดูหนองบัวเกมสวนน่ากลัวเลยครับมากัน3คนครับอีซ่าได้ควบพาขึ้นมาโดยเฉพาะคนนี้ครับลงมาแล้วได้สดอีซ่าจี้เข้าใส่อีซ่ายิงเองโอ้ยไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหลากมาแล้วยิงลูกนี้ของอีซ่าหลุดกรอบออกไป
โอ้โหร่วมครึ่งสนามนะครับที่อีซ่ามาเองครับ มาจะถึงในกรอบเขตโทษแล้วตัดสินใจปั่นด้วยขวาครับแต่ว่าบอลมันโค้งไม่พอนะครับมีเพื่อนเนี่ยเติมมา2คนนะแต่ว่าเจ้าตัวไม่ได้เลือกจ่ายครับ เลือกยิงเองนะแต่ก็ทำได้ไม่ดีพอแหละครับ
ดูบอลของเมืองทองครับคณะให้เข้านายมาอ้าวบอลเด้งหาปรเมศปรเมศเข้าเท้าซ้ายแล้วซัดโอ้โหว่าลูกนี้โดนข้ามคาน แต่ผู้สิน
บอลที่คณะฝากมาให้เนี่ยจังหวะสกัด บอลไปโดนมือปรเมศก่อนที่จะได้จบ
ฟิลิเป้ได้ลุยบ้างครับฟิลิเป้แหวกพาขึ้นมาเอาละครับฟิลิเป้พามาเองฟิลิเป้ ยังไปต่อฟิลิเป้ดึงเข้าขวาฟิลิเป้ ดึงเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โห มาเนี่ยแข้งขาก็ให้มาโอกาสเมืองทองนะครับแล้วดู เลือกยัดมาตรงนี้ไหลซ้ายเอมิลโลบักบอลมันแรงครับ โลบักย้อนกลับมาเข้าในแล้วแป้โอ้โห โดนไม่เต็มครับ โอ้โห ไม่ได้ครับโอกาสจังๆของเมืองทองโดยคณะคำยก
จังหวะสุดท้ายของคณะนะครับยิงโดนไม่เต็มเท้าเท่าไหร่เนี่ยครับลำเลียงมาถึงปรเมศแล้วโลบักดัดดึงจังหวะรอแต่คณะแปรพลาดครับแล้วก็หลุดออกหลังแล้วก็เป็น action สุดท้ายในเกมนี้ด้วยครับจบครับหนองบัวพิชญ FC กับเมืองทองยูไนเต็ดเสมอกัน 0-0 นะครับ